แม่คะ ช่วงนี้หนูนอนไม่ค่อยหลับเลย มันอ่อนเพลีย กินอะไรก็ไม่อร่อย หนูโดนของหรือเปล่าคะ
มา เดี๋ยวแม่ดูให้ มาแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ แอร์มันเย็น
โอ๊ย แม่รู้แล้ว ลูกไม่ได้โดนของ แต่ลูกอะนอนไม่พอ เอานี่ไป